ถ้าจะวาง Air Dryer ควรวางก่อนหรือหลังถังลมดี ไปฟังคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับพบกับผมเกม G Energy ครั้งครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบอากาศอัดอีกอุปกรณ์หนึ่งครับนะครับ ที่ท่านควรจะทราบนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่ ก็คือ Air Dryer ครับนะครับ Air Dryer คืออุปกรณ์ในการนะครับทำอากาศแห้งนะครับ ดึงความชื้นแล้วก็ลดอุณหภูมินะครับ ให้อากาศนั้นนะครับมีความชื้นนะครับเป็นศูนย์แล้วก็อุณหภูมิที่เย็นก่อนเข้าเครื่องจักรการผลิตของท่านนะครับ Air Dryer มีความสำคัญในระบบการผลิตอย่างมากนะครับ แต่เราไม่ค่อยสนใจมันนะครับ แต่สนใจมันก็ต่อเมื่อมันกำลังจะพังแล้วครับอ่าโอเค วันนี้เราจะไปพูดกันต่อเนาะก็คือตัวตำแหน่งของการวาง Air Dryer เนี่ยมีอ่ามีปัจจัยสำคัญมากในการของในเรื่องระบบทั้งเรื่องคุณภาพของอากาศและเรื่องของประหยัดพลังงานนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ย Air Dryer เนี่ยจะมีอยู่ สองอย่างในการติดตั้งคือนะครับหลังหลังจาก อากาศอัดผลิตก็ติดตั้ง Air Dryer แล้วค่อยไปเข้าแท้งนะครับ หรือว่าเครื่องอัดอากาศ ถังลมแล้วค่อยเข้า Air Dryer มีสองอย่างนะครับ ถ้าเราพิจารณาจากตัวนี้นะครับ อ่าก็จะมีอยู่สองอย่างเนาะมี Air Com นะครับเข้า Air Dryer แล้วก็เข้าแท้งส่วนแล้วก็ Air Compressor เข้าแท้งแล้วก็เข้า Air Dryer นะนึกออกไหมครับ แล้วสเปคของ Air Dryer นะครับพิจารณาดีๆด้วยนะครับพิจารณาว่าถ้าสมมติ Air Compressor ของคุณมีมีอัตราการผลิตนะครับเจ็ดลูกบาศก์เมตรต่อนาทีที่เจ็ดบาร์นะครับ Air Dryer ของคุณควรจะมี อัตราการลดนะครับหรือหรือหรือสเปคอะอยู่สูงกว่า Air Compressor นะครับอย่าเท่ากันถ้าเท่ากัน Air Dryer คุณจะพังง่ายมากนะครับไปต่อเนาะนะครับ Air Dryer แบบที่หนึ่งนะครับ Air Dryer แบบที่หนึ่งก็คือเอา Air Dryer เนี่ย ไปวางหลังจาก Air Compressor เลยนะครับ ลักษณะการติดตั้งแบบนี้นะครับ นะครับลักษณะการติดตั้งแบบนี้นะครับ Air Dryer จะทำงานตามโหลดของ Air Compressor นะครับ Air Compressor ทำงานเท่าไหร่ Air Dryer ทำงานเท่านั้น นะครับ Air Compressor run เท่าไหร่ Air Dryer ก็ทำงานเท่านั้น แล้วค่อยเข้าแทงฉะนั้น Air Dryer จะทำงานหนัก จะต้องดึงความชื้นเยอะลดอุณหภูมิสูงนะครับ อันนี้คือทำงานหนักสุด A คือเท่า A คือ Air Compressor B คือ Air Dryer เนาะ C คือแทง A จะเท่ากับ B ครับนะครับแต่ไม่เท่ากับ C เนาะ A เท่ากับ B คือ Air Compressor เท่ากับ Air Dryer อ่าไปต่อนะครับ นะครับ นะครับ อ่าอันที่สองนะครับตัว Air Dryer เนี่ยนะครับก็ ติดตั้งหลังจากแทงนะครับก็คือถังเปียก wet tank นี่เองนะครับ ข้อดีนะครับ ข้อดีของตัวนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะเจอระบบแบบนี้แล้วในยุคหลังๆยุคแรกๆเราจะเจอแบบที่หนึ่งคือ Air Compressor นะครับ แล้วก็ต่อด้วย Air Dryer แต่ยุคนี้ยุคปัจจุบันเริ่มมีการเข้าใจแล้วนะครับ เราเอาแท้งมาไว้ต่อจาก Air Compressor เพราะว่านะครับ ทำให้ถังเนี่ยมันช่วยนะครับ เพราะว่าอากาศอัดเนี่ยเครื่องอัดอากาศอัดเสร็จปุ๊บเนี่ยอุณหภูมิจะสูงมาก แปดสิบ เก้าสิบ องศาถึง ร้อย นะครับ ถ้ามันร้อนขนาดนั้น Air Dryer ต้องรับ load ที่ร้อยหรือ เก้าสิบ องศา C นึกออกไหมครับแต่ถ้าเข้าแท้งก่อนนะครับเข้าแท้งแท้งจะเป็นตัวระบายความร้อนไปจับแท้งเนี่ยแท้งจะร้อนเลยแหละนะครับแล้วก็จะช่วยระบายความชื้นออกด้วยนะครับก่อนที่จะเข้า Air Dryer ฉะนั้น Air Dryer ตรงเนี้ยจะทำงานน้อยลงนะครับลดเพราะว่าอุณหภูมิเข้าที่เข้าเนี่ยแทนที่จะเป็น เก้าสิบ อาจจะเหลือ แปดสิบ อะไรอย่างเงี้ยเจ็ดสิบ แล้วนะครับก่อนที่จะเข้า Air Dryer Air Dryer จะทำงานน้อยลงครับนะครับอ่าอันเนี้ยนะครับ B จะเท่ากับ C แล้วนะครับ Air Dryer จะทำงานตาม พอมันอยู่หลังแท้ง Air Dryer จะทำงานตาม load ครับทำงานตาม load ถ้า Air ถ้าถังใหญ่นะครับถ้าถังใหญ่ Air Air Compressor จะได้พักด้วย และ Air Dryer จะทำงานตาม load ฉะนั้น Air Dryer จะไม่ได้ทำงานตาม Air Compressor นะครับอ่าก็คือ B เท่ากับ C นะครับ C คือ load นะนะครับอ่าภาระการทำงานก็จะลดลงของ Air Dryer นะครับอ่าแบบที่ สาม ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ไม่ใช่เห็นบ่อยๆ นานๆจะเห็นทีไม่กี่โรงงานก็คือจะมีทั้งทั้งถังเปียกและถังแห้งของระบบถังลมนะครับ ก็จะเป็นอัดอากาศนะครับ จะเข้าถังลมก่อนเอ้ยถังลมถังเปียกก่อนนะครับ เพื่อลดอุณหภูมิความชื้นก่อน หลังจากนั้นก็เข้า Air Dryer พอเข้า Air Dryer เสร็จเนี่ยก็จะมีถัง dry tank หรือถังแห้งอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อกรองนะครับทั้งอุณหภูมิทั้งความชื้นอีกทีหนึ่งก่อนที่จะเข้าระบบเข้า load จ่ายไปที่ระบบผู้ผลิตผู้ใช้งานนะครับสองตัวเนี้ยมีสองแท้งเนี่ยมันก็คือจะเปลืองงบประมาณนิดนึงแต่ที่จะได้เพิ่มก็คืออ่าปริมาตรของถังลม ซึ่งจะทำให้เครื่องอัดอากาศทำงานน้อยลงนะครับข้อดีของตรงเนี้ยก็คืออันนี้เป็นระบบที่ดีที่สุดซึ่งส่วนใหญ่นะครับหลายๆโรงงานไม่ค่อยใช้กันเพราะว่ามันมันแพงนะนะครับมันมีถังลมเพิ่มขึ้นมาหนึ่งแต่มันแพงไหมมันไม่แพงถ้าเทียบกับเครื่องอัดอากาศที่มันจะทำงานลดลงจากปริมาตรหรือปริมาณสำรองนะครับปริมาตรสำรองของลมเนี่ยมากขึ้นจาก air tank ที่มากขึ้นนะครับซึ่งประหยัดเยอะด้วยแหละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย สามเปอร์เซ็นต์ load ของ air compressor ก็จะลดลงนะครับอ่านะครับก็จะลดทั้งอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นดีที่สุดนะครับแล้วก็มีปริมาตรสำรองของอากาศอัดเพิ่มขึ้น สอง เท่านะครับมีถังลมเพิ่มขึ้นนะครับ พิจารณาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ผมกรณีนี้นะนะครับ กรณีที่ Air Dryer นะครับอยู่ติดนะครับอยู่กับถังลมนะครับ คือหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะละเลยเรื่องนี้ไปก็คือสเปคของ Air Compressor เนี่ยถ้าสมมุติมันบอกว่าถ้าสมมุติ สามสิบเจ็ด กิโลวัตต์มันก็คือ หก ประมาณ หก หก ลูกบาศก์เมตรต่อนาที หกจุดแปด ประมาณ เจ็ด แล้วกัน เจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีที่ เจ็ด บาร์นะครับ สมการ พี วี เท่ากับ พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ตัวเนี้ยนะครับ มันบอกว่าถ้าสมมตินะครับเครื่องอัดอากาศสเปคมันบอกว่าอยู่ที่ เจ็ด บาร์มันผลิตได้ประมาณ เจ็ด คิวต่อนาทีนะครับ ถ้าคุณ setting ที่ หก บาร์ สมมติ Air Compressor คุณผลิตอยู่ที่แค่ หก บาร์นะเครื่องจักรคุณใช้อยู่แค่ ห้า บาร์นะมัน flow มันจะมากขึ้น นะครับ ถ้าคุณ เจ็ด สเปคอยู่ที่ เจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีที่ เจ็ด บาร์ ถ้าคุณปรับที่ หก บาร์ flow ของเครื่องอัดอากาศจะมากขึ้น อาจจะไม่ใช่ เจ็ด อาจจะเป็น เจ็ดจุดห้า นะครับ ถ้า เจ็ดจุดห้า แล้ว Air Dryer คุณอยู่ที่ประมาณ สมมติคุณซื้อมาต่ำอ่ะ คุณซื้อ Air Compressor มา เจ็ด บาร์ เอ้ย เจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อนาที Air Dryer คุณก็ เจ็ด เหมือนกัน ถ้าคุณปรับแรงดันที่ หก flow มันเยอะขึ้น ฉะนั้น Air Dryer คุณจะตายและไม่ตัด ทำงานตลอดเวลาแล้วไม่ตัด สังวิธีการสังเกตคือคุณเข้าไปดู Air Dryer ของคุณครับ ตอนเครื่องจักรมันทำงาน มันตัดบ้างไหม ถ้ามันไม่ตัดเลยมัน run แบบตลอดเวลานะครับ ไม่นานมันก็จะพัง คล้ายๆแอร์ครับ run ไม่ตัดเลยนะครับ สุดท้าย Air Compressor ก็จะไหม้นะครับ พอไหม้คุณไปเปลี่ยน Air Compressor ไปเปลี่ยน Compressor ของ Air Dryer เปลี่ยนเสร็จมันวิ่งแป๊บเดียวมันก็จะไหม้ ถ้ามันมีระบบเซ็นเซอร์ตัดมันก็จะตัด เพราะว่า flow มันไม่ไหวครับ flow มันน้อยไปนะครับ ถ้าสมมติคุณคำนวณเกินไว้อยู่แล้ว เช่นตัวอย่างนี้คือ เจ็ด คิวต่อนาทีของ Air Compressor เจ็ด คิวต่อนาที Air Dryer เจ็ดจุดห้า คิวต่อนาที แต่พอคุณปรับลดนะคุณคือคนเผื่ออยู่แล้ว แต่สมมติคุณไม่ได้ run ที่ เจ็ด บาร์เนี่ย run ที่ หก บาร์ flow มันเยอะขึ้น พอ flow มันเยอะขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็น หก เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดหก ด้วยซ้ำ Air Dryer ก็ทำงาน สเปคมันที่ เจ็ดจุดห้า มันก็ไม่พอ สุดท้าย Air Dryer คุณก็จะพังเหมือนกันครับนะครับ ฉะนั้น Air Dryer มันราคามันไม่แพง ฉะนั้นนะครับ ถ้าเผื่อได้เผื่อเลยครับนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า Air Dryer มันจะเป็นน้ำแข็งไหมมันมีระบบตัดคล้ายๆ แอร์ครับ คล้ายๆเครื่องปรับอากาศนะครับ ถ้ามันทำอุณหภูมิได้มันก็ตัดนะครับ คอมเพรสเซอร์ก็ตัด พัดลมยังหมุนอยู่นะครับ ลักษณะนั้นเหมือนกัน ฉะนั้นเผื่อไว้เลยจะดีกว่าครับ ป้องกัน Air Dryer พังครับนะครับ เผื่อไว้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ฝากทุกท่านเรื่องการเรื่องการติดตั้ง Air Air Dryer นะครับ ถ้าระบบเก่าก็จะยากนิดนึงในการแก้ไข แต่ถ้าระบบใหม่เนี่ยก็มีความหวังว่าท่านจะสามารถดีไซน์นะครับให้ Air Dryer นะดีที่สุดคือให้อยู่หลังถังนะครับ คือ Air Compressor มันก็ทำงานเหมือนเดิมของมัน แต่ว่าสิ่งที่เราจะได้ถ้าเอา Air Dryer เอา Air Dryer ไปอยู่หลังแท้งก็คือเปอร์เซ็นต์ load ของ Air Dryer จะลดลงและ Air Dryer จะมีอายุการใช้งานนานขึ้นครับ ฝากทุกท่านด้วยแล้วกันครับ ส่วนวันนี้ขอบคุณครับ